เรื่องการประดิษฐ์ต้องยกให้ยอดหุ่นยนต์ทีทู สวัสดีครับเด็กๆ เคยสังเกตหรือเปล่าว่าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่มีบรรจุภัณฑ์ที่สวยงาม จะเป็นที่สนใจของผู้บริโภค บรรจุภัณฑ์นั้นถ้าแบ่งตามวัสดุที่ใช้ผลิตจะสามารถแบ่งได้เป็น 6 ประเภทดังนี้นะ เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ผลิตจากกระดาษมีกระบวนการผลิตง่ายราคาประหยัด แต่มีข้อเสียคือไม่ทนทานฉีกขาดง่ายเหมาะแก่การบรรจุภัณฑ์ที่มีอายุการใช้งานสั้น เช่นซองกระดาษ กล่องกระดาษ 2. บรรจุภัณฑ์ประเภทไม้ เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ผลิตจากไม้ชนิดต่างๆทั้งไม้จริงและไม้แปรรูป ได้แก่ไม้อัดที่มีกระบวนการผลิตยุ่งยากซับซ้อนแต่มีความทนทาน หาซื้อง่ายราคาไม่แพงและสามารถนำกลับมาใช้ได้อีก เช่นลังไม้ กระเช้า และเข่งเป็นต้น 3. บรรจุภัณฑ์ประเภทพลาสติก พลาสติกมีต้นทุนในการผลิตต่ำน้ำหนักเบาวัสดุเรียบสวยงามใช้สะดวก แต่เป็นวัสดุที่ย่อยสลายยากจึงเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม เช่นถุงพลาสติก ถ้วยชามพลาสติก ขวดน้ำหรือถังพลาสติกเป็นต้น 4. บรรจุภัณฑ์ประเภทโลหะ เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ผลิตจากโลหะชนิดต่างๆเช่น แผ่นอลูมิเนียมแผ่นเหล็กเคลือบดีบุก มีความแข็งแรงแต่มีราคาค่อนข้างแพง เช่นกระป๋อง ถัง ปี๊บ 5. บรรจุภัณฑ์ประเภทแก้วเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ผลิตจากแก้วมีความใสสวยงามและทนความร้อนสูงมีราคาแพงและมีน้ำหนักมากแตกหักง่ายแต่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก เช่นขวด โหล แก้ว และเหยือก 6. บรรจุภัณฑ์ประเภทเครื่องปั้นดินเผาเป็นบรรจุภัณฑ์ที่นำดินชนิดต่างๆมาปั้นและนำไปเผาและเคลือบทำให้วัสดุมีความสวยงามดึงดูดความสนใจได้ดีแต่ใช้ต้นทุนสูงจึงทำให้มีราคาแพง เช่นโอ่ง ไห และหม้อดินเผา ถ้าเด็กๆมีผลิตภัณฑ์ของตัวเองสักชิ้น ลองเลือกวัสดุที่ถูกใจมาทำบรรจุภัณฑ์ดูนะ สวัสดีครับ